เอาเลยยาย
เอาชื่อก่อนบ่ค่ะ
อืม
มณีกุล มิ่งมูล
ป่วยเป็น
เป็นต่อม เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจ้ะ
รักษาที่ไหนครับ
อั่น ศูนย์มะเร็ง
ศูนย์มะเร็งจังหวัดอุบลเนาะ
อุบล จ้ะ
ครับ
ต่อบ่เตียง
แล้วก็อ่ารู้ว่าเป็นเมื่อไหร่ตอนตอนตอนที่รู้
รู้หั้นว่าเป็นหั้นเดือนกุมภา
กุมภาเนาะ
จ้ะ อืม
แล้วได้ได้มารับยาที่วัดภูพร้าวนี่ประมาณเดือนอะไรครับ
ก็คือบ่จื่อ จักสิว่าเดือนหยังบ่ บ่จื่อซุ หว่างเดือนมีนานี่ มี เมษานี่บ่ คือมันก็บ่จื่อนะ
อ๋อไม่เจอ
เออ
จักจักเทื่อล่ะ
เนาะ
เทื่อหนึ่งเทื่อสองติ มาเทื่อหนึ่งน้องน้องเอามาให้นะ
อันนี้ที่สองเนาะ อ๋อน้องมาเอามาให้
อืม จ้ะ
ก็ได้รับไปเที่ยวเดียว
จ้ะ
แล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาล
จ้ะ
แล้วคราวนี้โรงพยาบาลบอกว่า
ไม่มีก้อนแล้ว
ไม่มีก้อน
มันหาย
อ่ามันหายแล้วที่ต่อมน้ำเหลืองใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
อ่าแล้วคุณหมอได้นัดอีกไหม
แต่ว่า เพิ่นนัดอีกวัน วันที่เก้า
วันที่เก้า
วันที่เก้ามกรา
มกราหกสามนะ
จ้ะ จ้ะ
อ่า
เพิ่นนัดไป อั่น ส่องกล้องบาดนี้
ส่องกล้องอีกทีหนึ่งนะตรวจให้แน่ชัดใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
อ่าแล้วคราวนี้ก็มารับยาที่วัดภูพร้าวอีก
จ้ะ
เพื่อไปกินให้ต่อเนื่องใช่ไหม
จ้ะ
อ่า